เราไปกินต้มเปิดนะคะ แล้วก็ฟังข่าวไปด้วยนะคะ นี่นะคะ ต้มเปิดนะ ต้มเปิดเรานี่นะคะคนนะคะ ต้มเปิดหน่อไม้นะคะ นี่นะคะ ก็มากินกันนะคะ จะมีเสียงข่าวนะคะ ละครเล่นเล่นหนังดูไปด้วยนะคะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็กินข้าวนะคะ ใส่ตรงนี้นะคะ เรากินกันแบบง่ายๆเนาะ วันนี้จะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะกินอยู่ข้างบนนะคะ นี่นะคะ มากินกันได้นะคะ นี่ค่ะ ต้มเปิดต้มเปิดนี่ข้าวค่ะ ข้าวนะคะ เรากินกับข้าวใส่ถ้วยกินแบบง่ายๆเนาะ เห็นไหมคะนี่นะคะ ต้มเปิดต้มเปิดเนี่ย ต้มเปิดนี่นะคะ อืม ใส่หน่อไม้ค่ะ กินแบบง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ ค่ะกินแบบง่ายๆเลยแล้วอร่อยด้วยนะคะ เราก็นี่ก็ฟังเสียงข่าวไปด้วยนะคะ ค่ะ ฟังเสียงข่าว หลายๆอย่าง ค่ะ อร่อยนะคะ ต้มเปิดเนี่ยค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ แล้วก็ดูหนังดูคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะ ดูโฆษณานะคะ ฟังโฆษณาไปด้วยแล้วกันนะ แล้วก็กินไปด้วยค่ะ นะคะ ฟังข่าวไปด้วยนะคะ ได้หลายอย่างเลย อือหือ อร่อยไปเลยค่ะ อันนี้แคบหมู อืม กินคู่กันไปเลยนะคะ ดูคอมเมนต์ของเพื่อนนะคะ หิวข้าวนะคะ นี่ดูโฆษณาของเพื่อนด้วยนะคะ เพราะว่าดูคอมเมนต์เราต้องดูโฆษณาด้วย เนี่ย เขาเห็นกินข้าวแซ่บๆแล้วก็กินมากนี่นะคะ เห็นไหมคะ กินข้าวนี่ค่ะ ต้มเปิดนี่ค่ะ อร่อยอร่อยอืม อร่อยไปด้วยกันเลยค่ะ กินแบบง่ายๆ ไม่ต้องยากอะไรค่ะ กินแบบนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็มีต้มเปิดนะคะ อย่างเดียวเองนะคะ กินง่ายๆนะคะ ค่ะ อืมอืม อืม ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ สวัสดีนะคะ